ช่างกิจเคยทำคลิปเตือนเพื่อนๆไปแล้วนะก็มีคนที่เสียหายเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปช่างกิจเนี่ยรวมมูลค่าการเสียหายก็เป็นล้านนะทุกคนเป็นล้านนะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะทุกคนอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะแต่ทางเจ้าที่ก็อาจจะยังไม่เล็งเห็นในจุดนี้นะทุกคนก็ไม่แตกต่างกันกับในเรื่องของเว็บพนันนะทุกคนตัวนี้เป็นการไม่ใช่เว็บพนันก็ไม่แตกต่างกันกับเจ้าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะทุกคนก็หลอกลวงเหมือนกันนะทุกคนสวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะมาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนตอนนี้มีหลายคนที่ทักมาสอบถามช่างกิจว่าจะซื้อรถกับเพจนี้เพจนี้เขาจะโกงไหมนะทุกคนวันนี้ช่างกิจจะมาเตือนทุกคนนะว่าดูยังไงว่าเขาโกงไม่โกงนะครับแล้วก็รูปแบบการโกงนะทุกคนรูปแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็คงสงสัยว่ามันมีจริงไหมแล้วก็มันสามารถซื้อขายได้จริงไหมนะการซื้อรถหลุดจำนำนะทุกคนตัวนี้ช่างกิจเคยทำคลิปเตือนเพื่อนๆไปแล้วนะก็มีคนที่เสียหายเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปช่างกิจเนี่ยรวมมูลค่าการเสียหายก็เป็นล้านนะทุกคนเป็นล้านนะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะทุกคนอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะแต่ทางเจ้าที่ก็อาจจะยังไม่เล็งเห็นในจุดนี้นะทุกคนก็ไม่แตกต่างกันกับในเรื่องของเว็บพนันนะทุกคนตัวนี้เป็นการไม่ใช่เว็บพนันก็ไม่แตกต่างกันกับเจ้าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะทุกคนก็หลอกลวงเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูรูปแบบนะทุกคนตัวนี้ เน้นย้ำเลยนะเตือนทุกคนเลยนะอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะทุกคนสำหรับรถหลุดจำนำนะหรือว่ารถที่มีราคาที่ถูกกว่า ความเป็นจริงเนี่ยหรือว่ารถที่มีราคาที่เท่ากับความเป็นจริงเนี่ยแต่เพื่อนๆอย่าไปหลงเชื่อนะทุกคนทุกคนจะโดนหลอกแบบไหนนั้นเดี๋ยวมาฟังกันดูนะครับในรูปแบบของการหลอกลวงในเรื่องของการซื้อขายรถนะทุกคนตัวนี้จะมีแก๊งนะทุกคนทำเพจขึ้นมานะทุกคนทำเพจมาแน่นอนละเป็นเพจซื้อขายรถมือสองหรือว่าเป็นรถหลุดจำนำนะตัวนี้สำคัญเลยนะทุกคนถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะสนใจใช่ไหมว่าโอ้ยรถรุ่นนี้สวยมีเล่มมีทะเบียนครบพร้อมโอนทุกอย่างแถมได้ราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริงนะทุกคนอย่างเช่น เวสป้าคันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 15,000 หาที่ไหนได้ทุกคน 15,000 ไม่ถึงหมื่นนะทุกคนแล้วก็เอกสารทะเบียนเล่มครบทุกอย่างนะทุกคนถ้าคนที่เอะใจนิดนึงเนี่ยก็คงจะรู้ว่ามันหลอกลวงนะทุกคนมันหลอกลวงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถสภาพนี้มีเอกสารมีเล่มมีทะเบียนพร้อมโอนครบทุกอย่างเนี่ยเขาจะมาขายในราคานี้ทำไมทุกคนใช่ไหมเขาจะมาขายในราคานี้ทำไมขาย 15,000 เนี่ยขายเล่นๆ 4-5 หมื่นก็มีคนซื้อสำหรับรุ่นนี้นะแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะคิดว่าเฮ้ยเราจะได้ของถูกนะทุกคนซึ่งถูกกว่าในความเป็นจริงและก็ถูกกว่าราคาในท้องตลาดนะทุกคนก็ทักไปเลยทีเนี้ยทักไปเลยสนใจรุ่นนี้ สนใจรุ่นนี้มีขั้นตอนยังไงบ้างคะบ้างครับอันนี้ทางเพจที่เตรียมที่จะหลอกเราเนี่ยเขาก็มีรูปแบบการพูดคุยส่งกลับมาหาเราอยู่แล้วนะว่าจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะแล้วก็จะมีการส่งการปิดยอดการขายของวันก่อนๆมาให้ดูนะซึ่งเป็นรูปการส่งมอบนะแล้วก็ในเพจเนี่ยก็จะมีในเรื่องของรูปรถเยอะแยะมากมายนะทุกคนพร้อมเล่มพร้อมทะเบียนราคาถูกนะและเป็นรถใหม่ไม่ถึงหลักหมื่นนะเป็นรถหลุดจำนำนะทุกคนอันนี้ เราก็จะหลงเชื่อนะสำหรับคนที่หลงเชื่อนะก็จะหลงเชื่อนะทุกคนทีนี้ถ้าเราสนใจก็จะทักไปใช่ไหมทุกคนทักไปปุ๊บ เขาก็จะบอกวิธีการเงื่อนไขที่จะ ซื้อขายกับเราถ้าเราอยากได้การเก็บปลายทางเนี่ยเราจะต้องทำยังไงหนึ่งละ จะต้องมัดจำก่อนนะครับ 3,000 5,000 อันนี้ก็ว่ากันไปแล้วก็ที่เหลือเก็บปลายทางทีนี้ในคำว่าเก็บปลายทางนี่แหละก็มีคนหลายๆคนที่สนใจนะเฮ้ยเราโอนแค่มัดจำไปที่เหลือเก็บปลายทางก็ได้เนี่ยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยใช่ไหมทุกคนโอนแค่ 3,000 4,000 5,000 ก็ว่ากันไปนะทุกคนแต่ทุกคนรู้ไหมว่าในการโอนมัดจำนั่นแหละ คือการหลอกลวงเรียบร้อยเขาแล้วนะทุกคนเขาโกงไปแล้วนะไม่มีทางที่จะได้คืนนะทุกคนเขากินมัดจำไปแล้วนะทีนี้ก็จะไม่สามารถติดต่อได้นะทุกคนหรือว่าอีกแบบรูปแบบที่เขี้ยวๆนะทุกคนพอโอนปุ๊บ 3,000 เนี่ยพอเราทักไปอีกเนี่ยเขาก็จะมี รูปแบบการพูดคุยกลับมาอีกว่าลูกค้าต้องโอนอีก 2,000 นะคะลูกค้าต้องโอนอีก 2,000 นะคะค่าดำเนินการต่างๆมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้เราก็อยากได้ดิเพราะว่าโอนไปแล้ว 3,000 ก็ต้องเอาอย่างว่ายังไงมันก็ได้มาแล้วก็โอนไปอีก 2,000 อันนี้ก็เรียบร้อยเขาอีกนะทุกคนที่เหลือคิดว่าเขาจะมาเก็บปลายทางไม่มีแน่นอนนะทุกคนไอ้นี่สามารถกลับไปอ่านคอมเมนต์คลิปเก่าของช่างกิจได้นะมีคนเสียหายเยอะแยะเลยนะทุกคนที่มาคอมเมนต์นะรวมกันเฉพาะใต้คลิปช่างกิจนะน่าจะมูลค่าหลักล้านขึ้นนะทุกคนสำหรับคนที่ถูกหลอกลวงในเรื่องของรถหลุดจำนำนะทุกคน แต่ถ้ามีหลายคนที่ อยากจะแก้เข็ดอยากบอกว่าอยากไปรู้รถอย่างเงี้ยอยากไปรู้รถถึงที่เลยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรูปแบบการคุยกับเราอีกหลายอย่างนะทุกคนบางทีก็โยนว่ารถอยู่หาดใหญ่อยู่สงขลาอยู่เชียงใหม่โน่นนี่นั่นนะทุกคนที่เราไม่สามารถไปดูได้นะทุกคนไม่เชื่อลองทักไปดูนะทุกคนทุกคนเห็นเพจรถหลุดจำนำราคาถูกเนี่ยทักไปเลยว่าอยู่ไหนจะไปดูรถหน้าร้านจะไปได้ไหมซื้อหน้าร้านเลยราคานี้จะไปได้ไหมเชื่อเลยว่าไม่มีทางที่จะเจอนะทุกคนอันนี้มันเป็นรูปแบบการหลอกลวงนะทุกคนในเรื่องของรถหลุดจำนำนะอันนี้มาเตือนทุกคนนะทุกคนเห็นมีหลายๆคนที่ทักมาสอบถามช่างกิจนะที่ไปดูข้อมูลไปหาข้อมูลเก่ามาเจอคลิปช่างกิจก็ทักมาถามว่าเพจนี้จริงไหมจริงไหมจริงไหมเขามีการส่งมอบโน่นนี่นั่นจริงๆแล้วมันเป็นรูปแบบการหลอกลวงนะทุกคนเตือนทุกคนนะอย่าหลงเชื่อนะทุกคนรูปแบบมันก็จะคล้ายๆกันนี่แหละดีไม่ดีเป็นรถคันเดียวกันเนี่ยวนถ่ายรูปวนทำคอนเทนต์ทำเฟซบุ๊กให้เราเห็นอยู่นี่นะทุกคนมีการยิง ad โฆษณาเด้งให้เราเห็นด้วยนะสำหรับใครที่สนใจนะ รถหลุดจำนำมือสองนะครับอันนี้เตือนให้ระวังนะทุกคนถ้าจะซื้อขายรถนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นผ่านทางออนไลน์หรือว่าหน้าร้านนะต้อง เชื่อมั่นเชื่อใจได้จริงๆนะทุกคนต้องไปดูรถจริงๆนะเห็นรถจริงๆถึงมีการจ่ายเงินนะอย่าไปโอนมัดจำเด็ดขาดนะทุกคนเพราะว่าในกลลวงของรูปแบบนี้ความสำเร็จของเขาก็คือการได้มัดจำนะทุกคนเขาไม่อยากได้จำนวนเงินที่เต็มราคาที่เขาลงหรอกเพียงแค่คุณเผลอไปมัดจำราคารถของเขาที่เหลือเก็บปลายทางอันนี้เขาก็สำเร็จในการหลอกลวงนะทุกคนเงิน 3,000 5,000 คนหนึ่ง2คนบวกกันไปเป็นทั่วประเทศหลายๆคนอย่างเงี้ยมันเป็นเงินมหาศาลนะทุกคนสำหรับปีต่อปีนะ ดูจากที่คอมเมนต์ใต้คลิปช่างกิดก็เป็นล้านนะทุกคนอันนี้ก็ต้องทำใจนะทุกคนหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้นะตัวนี้ก็ต้องมาเตือนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับคนที่โดนไปแล้วก็คงไม่มีทางโดนอีกแน่นอนนะทุกคนแต่คนที่ยังไม่รู้เนี่ยที่สนใจเนี่ยเข้ามาดูคลิปช่างกิดก่อนนะทุกคนอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆคนนะที่สงสัยอยู่ว่าอาจจะซื้อรถหลุดจำนำดีไหมอย่านะช่างกิดอย่าเด็ดขาดนะครับอย่าบอกเลยว่าอย่าเด็ดขาดถ้าไม่อยากเสียตังค์ฟรีๆนะทุกคนอันนี้มาเตือนกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ